น่ะ
อืม
ออกเราสบายดี สบายดีพ่อแม่พี่น้องเด้
เยอะ
อ คือมื้อนี้สาวฝนเพิ่นสิมาเฮ็ดเลือดแป้งเนาะทุกคนเนาะ โอ้เพิ่นเฮ็ดเป็นว่าซั่นก็เลยสิปล่อยเพิ่นเลยซะ
เบิ่งได้ปริมาณ
เบิ่งเอาเด้อทุกคนสูตรเลือดแป้งนะ
มึงเด้อมึงเด้อ
เบิ่งเด้อว่ามันสิกล้ามบ่เพราะว่ามื้อนี้มีแขกมาเนาะทุกคนเนาะพ่ออ้ายไมโกเดินทางมาแต่อเมริกามาดินนำ ก็เลยเฮาก็เลยเฮ็ดเลือดแป้งให้กิน
โอ้เออเออได้ได้
หลายผู้บ่จัก
หั่นแหละ
บ่ร้ายหรอก
เอาน้อยสิเอาอีกเอาอีกเอาอีก
เอาอีกบ่
เอาอีกวะพอบ่
พอบ่
พอแหละ คนๆบัดนี้
อืม
คนคนคน
คนให้มันทั่วกัน คนหลายๆโลดให้มันทั่วกัน
โหเนาะ
คนดึกหนาคอยตี้
บ่เคยเฮ็ดจักเทื่อ
บ่เคย
คนโลดให้มันเข้ากัน ทอกบัดนี้
ถอกค่อยๆเด้อ
ถอกบ่ต้องเอาเบิดนะก็ได้เพราะว่าอันนี้มันน้อย
ค่อยๆเด้อสองมือติ
ถ้าถอก
อ่ะสองมือ
วะ
ยังบ่คือเลย โห
ถอกก็คนมันนาๆกับยามัน
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
อุ้ย
เอาอีกวะ
พอแล้ว ถอกปลูกกล้ามปับป้าสมโหแท้
เออ
กล้ามอะไรฮะ
อีหลี
นี่เดี๋ยวอยู่นี่
สมเก่งแท้
อี
คัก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 
คักแท้วะ
เอาผักมาโห้ยไปเนี่ย
พักพักพัก ตัวขอซอยหันกับตัวเจริต
ถอกปุบกล้ามปับ
อี เขาปลูกกาบปะกามปรับอีหลีเลยนี่
ตัวไหนอยู่ใส่
ฮันเด้
สมเก่งแท้ โอ้สะฝืนเห็ด
อู้คักอีหลี
ถอกปุบกล้ามปับ เด็ด กล้ามเลยตัวนั้นก็
เออโอ้กินเขาแต่อีตัวนี้พอกินเขา
ใส่เบอร์
เลือดแป้งนะทุกคนเนาะ เป็ดพวมครัวแล้วเมื่อกี้นี่ก็เลยไปถ่ายทุกคนเบิ่ง ทีมงานบ่มาเฮ็ดผู้เดียวเอาแท้เอาว่า สิไปจุ่มหลายติเด้อ
อ้าวมีน้ำบ่
อืม
โอ้ย
มันไม่ใช่ไทย
ทำไม เบอร์ได้บ่
เดี๋ยวๆ ถั่วดินบัดนี้
อ้าวบ่ได้มา
ตัวดินตัวดินอยู่หั่น
โอ้พี่ลึกนี่สีมือสะฝนพวกจนเอาสิวซับเอาเลย
เหลือเนาะ
ปรุงปุบกล้ามปับ
มีอีก
โอ้ยสับปะรดมันถั่วกัน ฮะ หาเฮ้ยสุดินยังบ่แม่นนะ
อ้าว
เข้าไปเลย
ทำอะไรกิน
คือลิ้นการแท้
ฮะ
ลิ้นการแท้
กามขนาด
ฝนเนี่ย
ฝีมือสักคนวันนี้
เออ
สุดยอด
ปงปุบกับปรับถอกมันจะสิบ่ทัน เอาเข้าไปเข้าไปเลยเข้าไปเลย
ใส่เกือบใหญ่เลยแท้
ยอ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  อย่างโหด แล้วเนาะเอามาผิดแล้ว กินอยู่นี่เลยก็ได้เอาตังค์เข้ามาสบายดีเด้อสบายดีพอ สบายดี อันนี้คือพอไอ้แมโก้นะทุกคนเนาะเรียบร้อยได้เหลือแป้ง ยังจะปิ้ง
มีกระตุ้มเฮาเหรอ
ในซุ่มเฮานี่แล้วพวกน้ำมาซ่ากะ สร้างมัน ให้ปลูกกินปรับ
มาจาก
ไล่ม้าออกแซม ไล่ม้าออกแล้วก็อัด
ใส่โอ้ย
ไล่ม้าออกแล้วก็อัด กล้ามขนาดนี้นี่
กามเลยเนาะ
ถอกปุบกล้ามปรับเลยนี่เกือบถอกน้ำบ่ทันนะ
ฝีมือ
มาเดี๋ยวตำบักหุ่งใส่แกง
เอาไปอัดตู้เอาม้าออกยังวะ
ล้างมือก่อนค่ะ
หันเอายังกระไดตีมันค่ะ
ฮะ
เพราะว่าที่บ่มี
โอ้โห สิ เดือดแป้งสดๆซิมือสะฝนเนาะ
เลือดแป้งแห้งใจ
ไอตูจะเอือบนะฮะเนี่ย เอือบตัวปิ้งนะไอตู เอือบตัวปิ้งนะ
มันน้ำมันโบราณ
เอือบตัวปิ้งนะ
เอา
ยา เดี๋ยวบ่า
จะได้มากปาก
เอาเลยซีมเบิ้งบัดนี้
แล้วที่มัน
อยู่อเมริกากับบริคอยได้กินเนาะ
บ่แล้ว
เผื่อสิได้กินนะอยู่อเมริกา
อันผู้เฮ็ดที่มันยาก ผู้มากินนั้นสบาย
จำกะปิมักนาวใส่
นะ
บ่ได้กินด้นแล้วบ่เนี่ย
สีสดให้เบิ่ง
โอ้ คักจะบ่
แซ่บแซ่บ
เด้กะปิ กินแบบลาวๆเฮาก็ต้อง มักถั่วจ้ำกะปิ มักพริกจ้ำกะปิ ที่มือสักคนด้วยนี่ ถอกเลือดเกลือบ่ถือ
ฮะ บ่ได้เกลือ ขอว่ามันอะไร เดี๋ยวกินว่าแข็ง
เออแซมกินบ่
หิวอยู่
เอาแม่ตา กินเลยว่าตาเจ้า
ฝีมือ
เป็นครั้งแรกที่ได้กินเลือด
โอเคโอเค
เปิดห้างเสริมสวยได้เลยเนาะ
นะ
เอาแสง
เริ่มสวยว่ะ
เขาจะหาผมกินเนาะ
เอา ทีมงานบ่ทันมาเนาะ แล้วเบิดพู้นแหละปิ้งแล้วเบิดพู้นแหละได้กินหอมพู้นแหละเขาจังมา
จงจะปีกให้เขา
ยังหลายอยู่เป็ดตัวบักใหญ่นี่
มากินน้ำกัน
เอาไหม
โดย
ไม่เอาตูนี่
บุย
นะ
ตอนคือเอา
แก่ว่าหวานมันก็น้อยหนึ่ง
กันกินแล้วมันบ่กินเลยจะเป็นจังไดเอากันไปคนละครึ่ง
เอา แซ่บแซ่บแซ่บ
เอาบ่
น้อง
เอาก็เอา
น้องชายไม่โกรธ
ซัมเมอร์บี้เด้ยัง10กว่าแก้วพุ่น
อีหลีนี่อยู่ใส่
นี่เนาะนี่
อ้าคือบ่เอามาเส
กระแสอะไรเด้
คนกินซัมเมอร์บีปะ แล้วเวยตู้คนจะกินซัมเมอร์บีเวยตู้
นะ
คนจะกินแนวอื่น
โอ้ยมันหวาน
บ่ว่ามันหวานตัวนั้นเอาโลดใส่
ฮะ
ในทางแดงหั่นเด้
ในถังแดง
ตัวนั้นมันหวานตัวนั้น
น้ำก่อนก็มีแหละ
นะที่พี่ซีสมัคร
แม่นหยัง กินหารอาหารกับเบื่อแล้วเนาะ
หันหารเขาเฮ็ดบ่ค่อยแซ่บดอก
เมื่อคืนไปกินงัวเผากับซ้ำกับยำหนัง
มื้อคืนนี่ก็ไปกินคือกันเลือดแป้งนะส่วนหลายมันก็
อืม
ซี้นบ่หลายเขาผักกระดูกผักมั่วซั่วใส่กัน
บ่บัว
เออ
มันบ่คือเราเฮ็ดกินเองนะ
บ่
บ่ลูกชายเจ้านั่น
เฮ็ดกินเองมันจะแซ่บ
เอาเกือบพี่แม่ยังสิไปเอา
ตาเอาบ่วงให้หน่อยตา
มันหวานมันเข้ากันบ่กับ
มา
เอา
บิ๊กไงเบิ่ง
อู้หมกพริกเลยบ่ฮะ
ลูก เออลูกสาวเห็นนี่หายเลยแหละมึง
อุ้ย
อืม
คักขนาดเนาะ
อืม
ตัวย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 
อืม โอ้เขาอิ่มรถ
น้ำ
โอ้ยกินสินแล้วก็เสือตรงนี้
เออ อยากซื้อไปให้มันอยู่
นิตาเอาสดนิตา โอ้ยนิตากินเนาะ
คนเขาก็อยากเป็นคนเอเชียอีน่ะ
เด็กแค่นี้ทำไมกินเลือด ขาแม่ท้องเอาเนาะบอกมันต้องมีคนคอมเมนต์เด้บอกดักไว้
เออว่าแล้วว่า
ขาแม่ท้องเอาก็ได้เนาะเอาเป็นยังดอก
อืม
โอ้ยพุ่นนะ เลือดแป้งนี่ได้
ซอยเหลือบ่ได้แล้วมักเนาะ มักบ่คือกัน
เดี๋ยวตายไปบ่ได้กินเนาะเอา
นะ ว่าบ่ได้กินหลายเดือนน่ะได้ข่อย
อยู่อเมริกามันก็บ่ค่อยมีคนเฮ็ดเนาะ
อืม อืม ส่วนนั้น เอามาเขาคั่วแล้ว
ตอนลูกไปอยู่อเมริกานะซื้อมาเฮ็ดเอง
อืม
อยู่หาเป็ดแพงขนาด2ตัวเป็ด120เหรียญ เป็ด2ตัวนะ แล้วก็มาเฮ็ดเลือดแป้งกันเอง
นี่ คือเงินเขานะ
อืม
เกือบไปกินให้บักโซเฮ็ดตัวหนึ่งตัวทำอิฐบ่เป็น
อืม
เฮ็ดเลือดกะแป้งบ่เป็น บ่กล้าม
อุ้ยหิว
บ่ได้เฮ็ดแหล้วเขาเฮ็ดให้กินคือกัน
กะละไอ้หวานเมืองไทยเดี๋ยวกินตักอะไร
ตักเปลือกบ่ได้เปลือกมันบ่
มาตักบนไหม บอกเลยแต่มันตาย
เอาดึกฝน
อืม
โอ้จื้อได้สูตรที่เลือดแป้งครับไปเฮ็ดให้หมู่กินบ่
ได้บ่เฮ็ด
เปิดห่างเลยเนาะ
ถอกเลือด มันจนตื่นแล้วมันเห็ดมันถอกเลือดแล้วมันกะมันตื่นอย่างมันคือได้วะ
พี่น้องไม่เสียเวลาแล้ว
คนซ่านี่มันกล้ามคาดซ้ำเลยนะ
นี่แหละเบียร์ให้กันอยู่นี่อยากหวานหวาน
หึ
มันอยากหวาน
หวานหวานบ่
เออ
บ่คือกันกับอยู่นี่บ่
เบียร์นี่บ่คือ
โอเบียร์
เออ
เบียร์นี่เขาผลิตอยู่แล้ว
บ้านมึงหาควรบ่ได้ใส่น้ำตา
บ่มันต่างกันกับตัวอยู่ขวดมันคือกันกินอยู่หวานหวาน เออ
ขอผัดคือตอนลูกไปอเมริกาผัดไปหมักเบียร์อยู่อเมริกาเพราะว่าเขาไปเรื่องรสชาติเลยเด้
อ่า
ฮาตะดึกเอาดึกเอา สังเกตโตตี อุ้ยลุยอยู่กินไปทุกอย่างเลย
กินทุกอย่าง กินควงหนา
ไปเป็นลูกแม่ปุ้ยตัวมันยังคือกัน
อืม
มันบ่มีลูกเด้ มันอยากได้ลูกมันโตอะไร
พอดีกินเนาะสมัยเนาะ
เออเอาก็ไม่โกดนอะไร
เอามันออกที่ลูกเอามันออก
มันออกนะหมากระเดอุ้ย
ขายตัวมันออกอะซ่า
ไปเอาหมาออกไป
ไปขายตัวมันออกลูก
เอามันออกโห
ว้าย
จะมันเก่งนี่แล้วมันกัดเจ้าฮะ
เออ
มันบอกกัดดอกตัวนี้นี่
ยังหมูเข็มหนึ่งเข็มสุดท้าย มาบ่ตายก็ต้อง มาตายก็โตอีกของหา
ขออนุญาตกินก่อนนะทุกคนเนาะ
อืมกิน
มีตาก็ดึกเอาดึกเอา
แชมเปี้ยนมาออกก่อนนะ เออมันออกเออมันออก เออมันจุกๆออกไป แซ่บเนาะ
เอามันเอาซีนออกกินแต่เลือดไปนี่
สีนออกสิ กินมันหลายเนาะเป็นคนแย่มันแสบเนาะ
เอาในเดียวมีแต่ซองเอิกได้ซีนมันน่ะ
เขาเห็นอยากกินสีนมัน
คือเป็ดไอ้สายฟ้ามาเมื่อน่ะคน10คนกินถาดบักไงน่ะเป็ดเพิ่นบักไงน่ะ
เบิ่ง เป็นเลี้ยงเองบ่
กินแต่เลือด
บ่แม่นบ่
เป็นเลี้ยงเองบ่
อืม เป็นเป็ดเทพเป็ดเทพนะ
ตัวใหญ่ขนาด
แม่นบ่ไปนะเดี๋ยวนี้ เตียน
หืม
ดึกมาตะ
มันตักบ่ได้ตัวนี่
ว่าสินะ
มันสิตก เห็นบ่
กินแต่เลือดกินยังไงวะ
นั่นแหล้วเห็นใครอันนั้นน่ะสีเขาเห็นอยากกินสี
มาคำใหญ่ๆ เนาะทุกคนเนาะ อันน่ะกล้องก็บ่เห็น เดี๋ยวโทรศัพท์ถ่ายได้ซะ พอได้ให้อ้ายไมโก้กับเอื้อยบุ้ยได้เบิ่ง
บ่ให้แต่ลูกสาวเบิ่งกับหลาน
เห็นจาก โอ้ย เพิ่นมาลาว กินเลือดแปลงแล้ว
หลานผู้มานำนี่ จะไปกินเด้อโลเล่ เพิ่นว่าสั่งเลย
อยากเนาะ
เพิ่นไปอุบลเดี๋ยวนี้ เขาไปต่อปียนต์
ยังอันนี้
ไปเปลี่ยน
ใส่เกิบนี่ เพื่อปลาไปอยู่
เพราะว่าจะไปอยู่กรุงเทพฯ นะ
คือบ่ไปไป
มันประตูโซ่เนาะ
ไปเลย
ตัวอยู่เอ้ย ก็ไปหุ่นทางเขา
เขาบ่เห็น
กินหลายดอก
โอ้ย อย่าออกไปนอกเลย อัดประตูมา แสงเปลี่ยนที่กวนต่ำแล้วนะ
ตอนนี้ก็พร้อมเมี้ยนเฮือนแล้วเนาะทุกคนเนาะ มื้ออื่นก็สิเดินทางไปส่งพ่ออ้ายไมโก้เนาะ อยู่อุดมเดช แล้วก็สิไปแวะหาบ่าวคำศรีเลย งัวกะตุ้ยขึ้นหน่อยหนึ่งเลยเด้ เดี๋ยวสิลองถามมันก่อนว่า ไปบ่อยู่กับหำน้อย ว่าสิไปหาหำน้อย แต่ว่า โอ้ย มันฮู้เด้นี่ มานี่ ข้อยสิเว้ามา มาเว้ากันก่อนนี่ มา งัว มาเว้ากันก่อนนี่ มา มื้ออื่นไปบ่ ไปบ่หาหำน้อยนะ ไปบ่ ไปอยู่กับหำน้อย หรือว่าสิอยู่กับป้าป๋า หรือว่าสิอยู่กับอ้าย เตะกูซะเนาะ บ่ ไปบ่ ถามก็บ่ตอบ ถามก็บ่ตอบเนาะ คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะทุกคนเนาะ มื้อแลงเนาะทุกคน มีไลฟ์สดป้าข่อยมากับสาวฝน ฝากทุกคนเข้าไปเบิ่งไลฟ์สดในเด้อ มื้อแลงเด้อ คลิปนี้ก็ขอจบส่ำนี้เนาะทุกคนเนาะ มื้อแลงมีแขกมาแต่อเมริกาอีก ช่วงนี้ก็ฮับแขกอเมริกา อยากว่าหลายขนาด บางคนเขาแบบ อันนั้น จื่อเฮือนเขาก็ขี่เข้ามาหลิ้นเลย คือมื้อขึ้นเฮือนน่ะก็มาสามสี่คน คือมื้อน่ะแม่อันนั้นก็มาหา แล้วก็แวะมาหาแม่คำบ่ ชื่อเรา จักชื่อจั่งใดก็บ่จื่อชื่อ แล้วก็แวะเข้ามาหลิ้นมาหา คลิปนี้ก็สิจบส่ำนี้เด้อทุกคนเด้อ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าเด้อ ขอบใจที่เบิ่งคลิปนี้จนจบเนาะ บ๊ายบาย